mà sung kha mà sung cu có con kha hơn để chào mà sung kha mà sung cu có con kha มาชมค่ะเมื่อในเตระรัดลองเจ้าพระและหล่เฮิรนเฮาเฮิรนเฮาแหล่เจ้าพระ,ะอันน,นี้เป็นรองลำลองเตเตเป็นรองลำรองเตเตบวบบค่ะปุนตาการมักมีเตลิมดีปุนตาหน้าการเตอองอมองปุนตาเตราลาบลีกามดีกุสุลี ุญตาลองขึ้นอย่ามาสูงนเฮินเฮาหน้าการก็เฮาอ่องก้าขก็เฮาก้าขายีเฮ็ดสังเฮ็ดสังก็เฮอ่องเฮมานกเมียวอันนี้เป็นอันลลองเๆมนีมาลดลองเจ้าพลาเฮนเฮาค มีจับพล่ากูเฮินกูเฮินก็เป็นเช่นั้นแหละหนังหือหง้อเดมแมนเนะมียะวมันหางเมียนจอมจำลากานั่นไหวหน้าหางเมียนตั้งหน้าเฮินเพร,ะราะว่าหน้าเฮินเขาไหวตั้งออกะะนะหน้าจับพล่าก็หลุดเลยไหวตั้งออกเพราะว่าหน้าเฮินเขาไหวกัดตั้งจันก็ นาจอาพระลาก็รัวไหวกับตั้งจันเคารลัดเนี่ว่านาเฮินไหวตั้งเลยก็เจ้าพระลารัวเลยไหวกับตั้งนาเฮินติกต๊กอ่ะมันแต่เลยจอยเฮิรเฮาค่ะการงานอ่องมันลาบลีก้าขายลีจิวลีกัมลีกุสุลีนาการดีนั่น เพรว่าเฮืนเฮาไหวกับตั้งหลาก็เะให้เฮาเอาจาไหวกับตั้งนั้นนาะเฮืนเฮาไหวกับตั้งจานจาจก็าการู้ไหวกับตั้งจานเรเมปิน้องเฮาผุทถมยีนเขาเฮื่นอันดีเลยเปิ้ลนที่หนึ่เฮนู้ได้ไหวกับตั้งจานค่ะเพราะไหวกับตั้งจานเน่รีเลยเปิ้ลนรีที่หนึ่ง เพราะว่ารวมในลุกตั้งจานกว่าตั้งห้องค่ะรวมในมันลุกตั้งจานกว่าตั้งห้องค่ะก็เพราะฉะนั้นแหละเฮินเดอร์อันได้เฮ็ดไหวนาการตั้งจานเพราะไเฮินนั้นไงเป็นเฮินอันหากินไงเดบันหากินไงยมากมีไงเฮ็ดสังกออง่งนาการก็ดีการมากมีก็ดีค่ะเพราะว่า แต่เฮ็ดเฮิ่นเนี่ยนี่ลีลีเลเปิ้นเนหรือใบไวกัดตั้งจานค่ะอันในรัดในปมมีพี่น้องเขาเขาเลยฮู้ไว้ว่าเฮิ่นเนี่ยไวกัดตั้งเลยเตลีเลเปิ้ลแตเป็นสัตเทเป็นสัตเทหลงเตมักมีเล่เปิ้ลเตอายุยืนยาวเล่เปิ้ลอยู่ลีกินวันเล่เปิ้ลกัดเย็นแข็มฉาเล่เปิ้ลตัวแข็มฉาใจแข็มฉา นาการก็อ่องมันก้าขายก็ดีนาการกูเมียวก็อ่องมันเตะเพราะฉะนั้นเฮือนเท่านี้อันที่ดีเลยเปิ้นเนี่ยไหวกับต so, ั้งจานเนี่ยดีเลยเปิ้นกรกำับนใช่ไหมเฮาเฮ็ดเฮือนเราก็เพราะว่าเฮือนเขาไหวกับตั้งจานเขาก็ เฮ็ดเข่งพระละพอเฮ็ดเข่งพระละก็เฮินนาพระพเป็นเจ้าเนียไล่ไหวกับทั้งจันเหมือนกันค่ะเฮินอันไหวตั้งจนันนาเจ้าพระละก็รู้ไหวกับทั้งจันอันนี้มันแม่นมิวมันค่ะมีตั้งเหลียวนั่นเฮินก็ไหวตั้งจันเนี่ดีเลยเปิ้นเย้าก็เจ้าพระละเนี่ยไหวหนาออกตั้งนาเฮินเนี่ดีเลยเปิ้นเจ้าไหนค่ะ เพราะว่าเฮ็ดเฮินในเฮ็ดสั้นเดี๋ยวนะเฮ็ดเฮินในเฮ็ดสั้นเดี๋ยวเฮ็ดทาหองเฮ็ดทาหองหองนื้อกางมันเนี่เขาตีไว้เข่งพระเป็นเจ้าแล้วก็มีหูปะแดงสองหูหูปะแดงไผ่ใส่ไผ่ขวาเพราะว่าเข่งพระนั้นแต่ไรมีสายเรง ห้องนักกลางในเขาไหวขิงพะลายาวก็หิมในมีหูประแดงสองหูเฮเลออันผายใายผายคว้าในกำเจอนะเจ้าเฮินเดนนอนก็เลยตัดผายหนึ่งไว้สองไพ่เฮ็ดไหนก็เลยราะว่า,วาเฮ็ดเฮ็ดเฮิน,นจันเดียวนี่ พอเฮายางเขาพักดูก็เฮอหันหน้าจะพระกรึเดียวพอเฮจังไหนในเฮาเด็กเป็นสัตเทเมืองคนเมืองเมืองไต้เฮาเด็กขึ้นใหญ่มาสูงเหมือนหนังเมืองไทยคนเมืองไต้เด็กขึ้นใหญ่มาสูงเหมือนหนังเมืองไทยคนเมืองไต้กูเฮินกูเฮินกูก็กูก็เด็กขึ้นใหญ่มาสูงเหมือนเปิ่นเหมือนหนังเมืองเคเมืองเคขึ้นใหญ่มาสูงเหมือนเมืองไทยเมืองไทยขึ้นใหญ่มาสูงนะเฮจเฮินเนีอันดีเลยปะเนี่ย เพราะว่าตึกตึกสางเนื้อสางโตตึกที่โฮตีมันเป็นอะไรได้โลหิตเฮินจันเดียวออหมักมีเดือบันเจ้ามักเจ้ามีเดือบันเฮินจันเดียวนี่กัมในปืนเฮินนี่นะปืนเฮินนี่แต่ได้เป่งดีหลีอนะปืนเฮินนี่แต่ได้เป่งดีสองไพ แต่ละแต้มลงฮานิ้วทางขี้หรือแต้มลงทางฮานิ้วถ้ามันเป็นจันเป็นจันทร์จันทรเผอจันมันอันในล็อกไลนอันลุงฉาบรรลัตเมือนในเป็นปุ่นตาเพิ่นสัตเทฆะเพิ่นสัตเทพอเผอไรยินอันลุงฉารัตเมื่อไในขอเผอเฮ็ดจอมอันลุงฉารัตเนี่ยเป็นสัตเทกูเฮหน เป็นชัดเทกกูเกาะก็เปอรว่าเฮ็ดแมนเมลมันกวนเฮ้าในมีออกอ๋อกูเกาะมีงานปิญญากูเกาะกวนเฮ้าในมีตังหูกูเกาะกวนเฮ้าในกูสุรีกูเกาะนะป้อมกูสุรีมันเป็นก้นดอกก็เปอรว่ากูสุรีจังไกเป็นก้นเฮาเป็นก้นมาแล้วเนี่ยเฮ็ดสังเละเฮ้าในเปิ่นเฮ็ดการเฮ้าเฮ็ดการ ตั้งปีตั้งปีห้าปีสิบปีเปิดในเปลี่ยนชัดเทเขาเนี่ยเป็นชัดเทเพราะฉะนั้นพอเขาวนด้วยว่าเออเปิดในเปลี่ยนชัดเทเขาเนี่ยเป็นชัดเท,ดเทล่ะเออพอเขาวนด้วยจังไหนนะเขาหลุดขึ้นตัวตัว,ตวเาขาเวอากัไเนี่ยเขาหลุดขึ้นตัวตัวเขาเขาหลุดขึ้นตัวตัวเขาว่าตัวเขาเนี่ย mì tăng dục yom miêu lơ tăng dục yom mi ti lờ miêu lờ dục yom tổ hao này sáng vang dục yom ăn hâu phải men bơn bơn này có hâu đủ muốn mê tổ hâu à mê đôi tụ hao hơn hẳn hao được phụ trách tụ hao đi đi cam này tụ hao này khe này tăng hết hậu có miền ạ tăng khát giải hậu có tiềm thuần ạ hậu xâm lược đôi hơn thôi, hơn tỷ dụ hao này trong miền miêu trong mớn rừng nung xẻ vàn này trong này ốp hợp hợp bên thế này อ,อันนี้เฮิร์นสัตเทนั่นแหละัดมาเนี่ยเฮิร์นสัตเทเฮิร์นสัตเทเฮิร์นมักเฮิร์นมีเฮ็ดเฮิร์นจันเดียวเฮ็ดเฮิร์นจันเดียวปืนให้เปีงกันดีดียกกว่ประกาศถึงสองไพ่หังเตี่ยมลงหานิ้วประกาศถึงแทงทางขี้หังเตี่ยมลงแทงหานิ้วหังเป็นสามจันไว้เฮิร์นเนี่ยเป็นสามจันจันเฮิร์นเนี่ยเปีงดีดีอ่ะกวีกาประกาศทั้งสองไพ่เนี่ยหังเตี่ยมลงกว่า ฮานิวการแอมกว่าแทงห้องบระกาแทงห้องทำทีอาบน้าและทางขี้ทางเยวนั้นชันเพิ่งเตี่ยมหรือส่องไปทางฮานิวแค่นี้เฮิรนนีงมันเหมือนจะเห็นว่าเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะเฮ็ดจังไหนต่างกันแมนมิวเฮ็ดิร์นเฮิร์เป็นชัดเทเพราะเขาอยู่เฮิรนจังไหนเป็นชัดเทเป็นชัดเทกูเฮิร์นเป็นคนมีกูก็ เพราะว่าเฮือนแม่นเมียวเนี่ยคนในเฮือนก็มีสติปัญญามีสติมีสมาธิมีปัญญาเพราะมีสติปัญญาปพราะไงพิษก็มพิษกันครับเป็นคนมีตังหูเป็นคนมีตังห,นนงหูลองพิษลองมองกันก็มีคับใจหาเงินทางผ่าทางมันเฮือนในม,มันเป็นตีนอนเท่ากับวันนั้นแหละ คือในเป็นตัวเก็บเงินโกนนทํเป็นตัวหาเงินกนเฮาในเป็นตัวหาเงินเคือในเป็นตัวเก็บเงินนั่นแหละเคือเฮา้างลแม่นมิวให้แม่นจจํานกปืนลอกาวาไว้จํนลอกาตมไงแม่น1พักตูเุยเข้านะพักตูเฮือนุยเข้า2เฮือน ปืนดุเลยเปียงดีช่องไพ่เตีมเลยปืนเฮิร์นฮานิวกว่าแทงทางขีดดุเลยเตีมเลยปืนช่องไพ่แทงฮานิวเฮ็ดจไนไลยเป็นจั่นเป็นจั่นเป็นสามจั่นไว้การในเข่งพร,ราดูเลยไหวหน้ากัดตั้งพักดูหลงพักดูหลงเขามีตั้งเลยก็เอาหน้าพราไหวกัดตั้งนั่นนั่นต่างไงเป็นคนหมักมีไลยหมักมีไดยเป็นชัดเทไเล เอน่อัดในรองเข่งพระราพระาเป็นเจ้านหนลุหลูน้ำน่ะก็ไก่ยก็หลูน้ำกูวันกูวันเลีกูวันน่ะน้ำน้ำหนึวัน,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 นหนึ่ง,ง,งอกหลกเขามีพระราเป็นเจ้าพระาเป็นเจ้าในเ้ามากก,ากูไก่แลก็เขาหลูหลูน้ำน้ำในหลูกูวันเลกกูวัน ดูกุวันน่ะหน่งดูกุวันเด็กกุวันน่ะนะในก็เมื่อไนดัดลองเข่งพลาแรงเฮินเฮินเท่าไรงเข่งพลาในเป็นตอนหนึ่งนะพอาะเผยเฮ็ดจอมอันดัดเมื่อไนก็เป็นคนมีกูเกาะเป็นชัดเทกูเกาะเป็นคนมีเป็นคนมีหลงกูเฮินเป็นคนมักมีหลงกูเฮินเป็นชัดเทหลงเป็นชัดเทเป็นชัดเทหลงในกูเฮิรนนะ เฮ็ดแห่งเมียนจอมปักเปล่งแก้มลอกกะอันดัดมือนีอ้นะมือนไ้ดัดลองเฮินได้วขิงจับพลาเนาะจับพลาเนี่พอมันมีสูดเดียวพอในก็ไว้จะเห็นก็ได้นะพอมีสูดเดียวแต่ว่าพอมีสามสูดพอในก็ตัดสูดที่หนึ่งนั้นสูดอันใหญ่เลยเพรานั้นเฮิงไว้ชุงนะมีสามสูดมีห้าสูดกรรมเคมีอะพลาเนาะ นะมีหลายสูตรไก็ให้มันเป็นโดวกิกนะให้เป็นกก๊กอย่าไปให้ก,กบกำนในอันตีลุงฉาใครหลัดในชูเจ้าได้สูเจ้าเคยเป็นกคนมีเคยเป็นสัตเทศได้หลอ,อมีพระเป็นเจา้ายจ้าก็มีเจ้าสิวาลีาลาบหลีเจ้าสังเกตเจชัตเทศแถอโจเจา้เจาอุป,ปกุกเปเพ เอากอ็เจาะปะเงินเจาะปะคำอันนี้หลวงมีค่ะหลวงมีกูเฮินค่ะเนะน,นี่ยอนุสาลัดเนะี่ยเจาะปะเงินเจาะปะคำสูหนึงเจ้าสังเกตเจ้าเทพต่อโจอันนี้ชูหนึ่งเจ้าอุปกุกเปเพอันนี้ชูหนึ่งเจ้าสิวารีลาบลีอันนี้ชูหน,น,นึ่นงเจ้า,รารนนจพระมีหลายชูก็เลยนะมีสามสูห้าชูนะกำเจนะพระเป็นเจ้าเนี่ยได,ได้อยู่ที่ปอมเมปิโนเขาปองเป็นไรนะ ฟองเป็นไรก้อยกับพระในแต่ละมีตัวกิกนะแต่ละมีหนึ่งชูสามชูห้าชูเจ็ดชูเก้าชูจะไหนเออเป็นตัวกิ๊กเออพระเนี่พอหน,นับโดยพอปองปองปองกบเนี่ยเราก็ชื่อมาทางสูงอะเราก็ชื่อมาทางสูงอะปองกบเราห้ก,กิกตัวการในพระหัมมแค่ชื่อ,นนอเอาก็พอหนับโดยปองกบเอากะดูจ้องให้สูง,งก็กิกก็นะ ในเด็ระราบเด็กตเลขกิกตัวเลขเป็นสามศูนยห้าูนเจ็ดูเก้าูนะพระราดนะมีพระเป็นเจ้าแล้วก็มีเจ้าสิวลีมีเจ้าสังเกตเจนะสังเกตเจชะเทศต่อโจเจ้าสิวลีลาบลี้าอุปกุกเปเพแล้วก็มีเจ้าประเงินเจ้าประคำนะก็มีกันในก็เต็มทนนะตั้งหลูในเต็มทวนตั้งหลูในเป็นอกเป็นใจมักมีเต็มทวนนะ มาสุงค้าย้อนชูครับพ่อแม่พี time, ่น้องผู time, ้ทํามินกุกกุกนย้อนให้อยู่ดีกินวันเฮ็ดการขึ้นใหญ่มาสุงขึ้นใหญ่เฮอยู่ดีมีเกุกปเจ้ากกกุกนสิกรมาสค